พ่อบอกว่าตอนนี้อยู่ใกล้ๆสยามใกล้ถึงสยาม
เออ มาก็มาบอกพ่อ
แต่สามย่าน
ซิ่งเลยค่ะพี่
แต่สามย่านคนเยอะกว่าอันนี้นะ คนเยอะกว่าสยามนะ
เอาเหรอ เหรอ
ใช่เฉพาะเด็กมาเรียนกันนะ
เหรอ
ใช่
โอ๊ย
ตอนที่รีวิวรีวิวซีร่าอยู่อะพี่โอ๊ตบอกพี่ว่า
แล้ววันนี้เป็นอะไรเนี่ยเราไลฟ์มาตั้งแต่กี่โมงวะเนี่ยบ่ายปะบ่ายสอง
เที่ยงดิ บาร์หนึ่ง
โนค่ะบ่ายสองค่ะ
บาร์หนึ่งครับบาร์หนึ่งครึ่งเปล่า
ไม่รู้
เป็นไอโชว์สปีดโว้
ได้เราจะปิดไลฟ์กี่โมงเนี่ยทุกคนจะให้ปิดไลฟ์กี่โมงอะ
โหไออะไรตุบ
ทุกคนทุกคนเราเราปิดไลฟ์กี่โมงดีเราปิดตอนนี้เราได้ iPad แล้วหรือว่าไงดี ได้ทุกอย่างหมดแล้วค่อยปิดโอเค
ๆโอ้ได้ทุกอย่างแล้ว
ทุกคนจะดูใช่ไหมคนดูไม่ท้อเอ้ยคนไลฟ์ไม่ท้ออะไรนะ คนดูคนไลฟ์ไม่ทิ้งเอ้ย คน
คนร้ายไม่ท้อคนดูไม่ทิ้งไง
เออ ปิดสามทุ่มไม่ไหวหรอก นี่ว่าสี่โมงเย็นก็ได้ iPad แล้วเนี่ยอีกชั่วโมงนึงก็ได้แล้ว พี่คะมันไกลไหมอะคะ
นี่ไงสามย่านอยู่นี่
เอาถึงแล้วเหรอ ไม่ทำไมมันใกล้อะ
ใกล้อันนั้นวัดหัวลำโพง
เออฉันต้องไปทำบุญนะรู้ปะฉันไปดูดวงมา เพราะว่าฉันสุขภาพไม่ดีต้องไปทำบุญลงศพ
ก็สุขภาพไม่ดีอะอะไรอะไรก็หมุนหมุนหมุนตลอดเลย
อันนี้โอเคแล้วถ้าอยู่ในโป่งๆเนี้ยได้ไม่ลายตา
แต่ว่าเบสก็เล่นเครื่องเล่นที่มันมึนมึนมึนไม่ได้เลย
ซื้อเสร็จไปทำบุญต่อ เออเบนว่าเบนน่าจะเล่นแบบดรีมเวิลด์สวนสยามไม่ได้แล้วเพราะว่าเบนเป็นบ้านหมุน